อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ตาโมทาปจายโนจัตตาโร ธรรมโกวินาศตุมาเตภวัต
อยู่วันที่23ครับ
23 กรกฎาคมฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงต่อมาฮะ
ต่อมา3 วันพี่สาวก็มาเสียอีกคนนึง
เสียวันนี้ฮะ
ครับผมเสียวันนี้ครับ
อืม แล้วในบ้านมีกันกี่คนครับ
ในบ้านมีกันทั้งหมด4 คนนะครับถ้ารวมลูกสาวก็เป็น6
ติดทั้งบ้านหรือเปล่าครับ
ที่ทั้งบ้านครับ
อืม แล้วตอนนี้กักตัวอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ พ้นกำหนดหรือยังฮะ
พ้นแล้วครับ
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
คุณแม่ยังครับ
คุณแม่กักได้กี่วันแล้วครับ
คุณแม่กักได้ตั้งแต่วันที่20ได้6 วันครับ
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ต้องสูญเสียคุณพ่อแล้วก็พี่สาวในเวลาไล่เลี่ยกันในขณะนี้
มันเกินแล้ว บางทีมันเกินครับมัน คิดอะไรไม่ออก
อืม เสียห่างกันกี่วันครับ
3 วันนะ
3 วัน
ครับ
อืม แล้วตอนนี้วางแผนยังไงครับตอนนี้นะฮะจะเอาไปทำบุญอะไรยังไงฮะ
ตอนนี้คือเขาไม่ให้จัดงานก็คงต้องเอากระดูกไปไว้ที่วัดก่อนครับ รอพ้นกักตัวค่อยถึงจะได้ทำครับ
กระดูกของคุณพ่อก็ยังอยู่ที่วัดใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
จัดสองงานพร้อมกันเลยฮะ
คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้นเพราะว่ามันต้องรับศพเขากลับก่อน เอากระดูกเท่ากระดูกเขากลับก่อน
แล้วอยู่ในบ้านตอนนี้เหลือกี่คนครับที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ครับ
ตอนนี้ ลูกสาวกักตัวอีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะผมกักตัวอยู่กับแม่2 คน
แล้วแฟนล่ะครับ
แฟนไม่ติดครับ
แฟนไม่ติดนะ
ครับ